อ๋ออิ่มจังเลยแน่นท้องไปหมดแล้ว
โอ้กระโป้งเล่นกินข้าวทั้งสองจานมันไม่อิ่มได้ไงล่ะ
แต่ว่าแววยังอยากกินผลไม้อยู่เลยนะคะคุณลุง
อ่ะนี่ไงผลไม้ กินสิพี่แวว
ไม่ ไม่ใช่อย่างนี้สิป้องพี่อะอยากกินผลไม้จริงๆไม่ใช่ขนมอย่างนี้
ก็ทุเรียนไงทุเรียนทอดกรอบทุเรียนก็เป็นผลไม้เหมือนกันนะ
อ้าวทำไมโป้งไปกวนพี่เขาอย่างนั้นล่ะเห็นโป้งไม่ชอบกินทุเรียนไม่ใช่เหรอแล้วทำไมไปเอาไอ้ถุงทุเรียนกรอบเนี่ยมาให้พี่เขาล่ะ
อ๋อป้องไม่ชอบกินครับแต่พอมาทอดกรอบป้องก็กินได้
อืมไม่เห็นเหมือนพี่เลยนะเป็นทุเรียนเหอะพี่อยากกินหมดเลยแหละเพราะว่าพี่อะชอบมากๆเลยนะถ้าเกิดไปตลาดเนี่ยเจอทุเรียนที่ไหนนะพี่ต้องรีบไปซื้อก่อนเลย
พี่แววซื้อทุเรียนเป็นด้วยเหรอเลือกยังไงป้องเห็นมีแต่หนามอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ ทุเรียนเนี่ยมันไม่เหมือนผลไม้อื่นนะเวลามันสุกเนี่ย ถ้าเป็นมะละกอเป็นมะม่วงเราดูที่ผิวว่าสีเหลืองเหลืองมันก็พอจะรู้ว่ามันสุกนะ
ค่ะ
เอ๊ะแต่ใครรู้บ้างว่าทุเรียนเขาดูยังไงว่าทุเรียนสุกไม่สุกเนี่ย
ก็ไม่เห็นยากเลยนี่คะคุณลุงพอเราไปถึงตลาดใช่ไหมคะเราก็บอกแม่ค้าว่าอยากได้สุกมากสุกน้อยขนาดไหนแล้วเดี๋ยวแม่ค้าก็เลือกให้เราเองละค่ะ
เออ
โถพี่แววป้องนึกว่ามีวิธีดูซะอีก
แหมโป้งมันก็ต้องมีวิธีอยู่แล้วแหละ จากที่พี่อ่านในหนังสือสารานุกรมไทยเนี่ยนะ เขาบอกไว้ว่าการที่จะเลือกทุเรียนให้อร่อยเนี่ยก็จะต้องเลือกที่ผลแก่จัด โดยดูจากก้านของมันจะต้องแข็งแล้วก็มีสีเข้ม รวมไปถึงปลายหนามของมันเนี่ยจะต้องแห้งแล้วก็เปราะด้วย อย่างนี้เนี่ยแหละก็จะถือว่าอร่อยแล้ว
แล้วต้องดูที่ร่องหนามด้วยนะว่าถ้าร่องหนามมันห่างๆเนี่ยนะเอ๊ะแต่ลุงจำได้ว่าเวลาเห็นแม่ค้าเนี่ยเขาเอามีดมาเคาะแล้วเขาเคาะไปทำไม
อ๋อ เพราะว่าเขาต้องการที่จะฟังเสียงทุเรียนค่ะว่าแก่จัดได้ที่หรือยัง เพราะว่าถ้าเกิดแก่จัดได้ที่แล้วเนี่ยเสียงของมันจะหลวมๆแล้วก็โปร่งๆค่ะ
เออ
เพราะว่ามีช่องว่างระหว่างเนื้อผลไม้กับเปลือกผลไม้นั่นเองค่ะ
พี่แววนี่เก่งจริงๆเลยว่าแต่โป้งยังไม่เคยเห็นต้นทุเรียนเลยมีหนามเหมือนลูกมันหรือเปล่า
โป้เคยรู้ไหมทุเรียนต้นเท่าต้นหญ้าเลย เป็นไปได้ไหมทุเรียนจริงๆเนี่ยเป็นต้นผลไม้ใหญ่นะแล้วก็ แตกกิ่งเป็นมุมแหลม ใบสีเขียวและปลายใบเรียวแหลมมีหลายพันธุ์มากเลยแยกตามลักษณะของใบก็ได้แยกตามลักษณะของผลก็ได้หนามผลก็ได้พันธุ์ที่นิยมมากเนี่ยถ้าเดาสิ หมอนทอง ชะนีแล้วก็ก้านยาวก้านยาวก็คือก้านยาวๆอ่ะ
โอ้ยคุณลุงพูดอย่างนี้แล้วหนูเริ่มอยากจะทานสักพูหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
อะไรคือภูเหรอครับ
ก็ทุเรียนเนี่ยมันมีกีบหลายๆกีบอย่างเงี้ยนะไอ้กีบร่องตื้นๆอย่างเงี้ยแต่ละกีบเนี่ยนะไอ้ส่วนเนี้ยเขาเรียกว่าภู แล้วพูหนึ่งเนี่ยมันจะมีเม็ดข้างในก็ประมาณสักสามเม็ด ที่เรียกเรียกว่าหนึ่งพู
พี่แววกินทุเรียนเยอะๆระวังร้อนในนะ
โบราณเนี่ยเขาบอกไว้ว่าพอหลังจากกินทุเรียนแล้วเนี่ยก็จะต้องกินมังคุดตามเพราะว่ามังคุดเนี่ยเป็นอาหารเย็นช่วยดับร้อนได้ค่ะ
สมแล้วที่ทุเรียนเป็นราชาแห่งผลไม้ มังคุดก็เป็นราชินีคู่กับทุเรียนเลย
อืม
เก่งจริงนี่โป้งไหนแกะทุเรียนมาในให้คุณลุงลองชิมหน่อยได้ไหม
ไหนคุณลุงบอกว่ามีน้ำตาลเยอะไงครับ
อ่ะมายอกย้อนแต่กินอันเดียวไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียวนะ
ร่วมสนับสนุนรายการโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ พี บี แอร์ สายการบินแสนสบาย